หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ งั้นนี่เลย LAWABUX มีทั้งบริการเติม Roblox แบบกลุ่ม PUBG Free Fire แล้วก็ Valorant แล้วก็บริการฟาร์มต่างๆ หรือว่าจะเป็นไอเทมภายในเกมต่างๆ สามารถเข้าไปเติมก็ได้ที่เว็บเว็บเดียวเลย
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เราอยู่กันในเพจไหนย้ำก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปโปรโมทเพจอะไรแต่อย่างใดนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปการทดสอบร้านหน้าใหม่ว่าจะเกรียนกูหรือเปล่า EP 2 นะครับซึ่งก็ทำ EP แรกไปแล้วนะครับเมื่อนานโขเลยซึ่งถามว่าทำไมเพิ่งมาทำ EP 2 ก็เพราะว่าแบบ กูกลัวโดนเกรียนนะกูไม่อยากเสียเงินนะคุณผู้ชมเอาง่ายๆคือก็ในวันนี้นะครับก็เลยมาทำ EP 2 นะครับเพราะว่ามีคนเรียกร้องมาเยอะมากพี่แบบอยากให้ทำ EP 2 ต่อจังเลยคือแบบไม่อยากเห็นกูเสียเงินเหรอวะโอเคครับก็เดี๋ยวผมจะมาทดสอบร้านนี้นะครับ ซึ่งถามว่าผมเจอได้ยังไงผมเลื่อนเจอในเฟซครับคือเหมือนครั้งที่แล้วเลยก็คือแบบกูเจอคนแชร์มานะครับแล้วดูชื่อเพจมันคุณผู้ชมคามุยช็อป
What the fuck was that?
ดูแคปชั่นมันคามุยแล้วไงไม่หนีแล้วกัน ไอ้เหี้ยกูกลัวโดนบิดมากเลยอ่ะเพจมึงหน้าบิดมันแบบหน้าบิดตังผมมากเลยอ่ะคุณผู้ชมคือผมเห็นนะครับเห็นว่ามันโพสต์จากคนนั่นแหละเห็นโพสต์ของมันนะครับโพสต์ของเพจนี้นะครับก็ผมเห็นโพสต์ที่เขาแชร์มานะครับสุ่ม spin Blox Fruits ก็คือเหมือนรอบที่แล้วเลยเหมือน part ที่แล้วอะว่ามันมีสุ่มอะไรอะอันนั้นก็สุ่มของครับซึ่งไอโอกาสนั้นเนี่ยผมไม่เคยเห็นร้านไหนทำนะครับหรือมันมีแต่ผมไม่เห็นก็ไม่รู้นะ แต่ว่าผมไม่เห็นนะผมก็คิดว่ามันจะบิดตังค์กูวะเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมมันโพสต์ตั้งแต่12 กุมภาพันธ์นะครับเนี่ยตั้งนานแล้วอะคือแล้วมันไม่มีใครมากดไลค์กดอะไรมันเลยคือแบบทรงเหมือนมึงทำเพจอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย คนติดตามก็ศูนย์นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไม่ยังไม่กดไลค์ดีกว่าเผื่อมันบิดตังค์ผมเดี๋ยวผมลองทักไปหาเพจดูนะครับคุณผู้ชม ค่าอะไรวะ80 บาทไอ้เหี้ยครั้งที่แล้วมัน20ใช่ไหมครั้งที่แล้วว่า20ไม่แพงเท่าไหร่เว้ยครั้งเนี้ย80โคตรแพง ทำไมกูต้องมาลงทุนกับอะไรแบบนี้ด้วยวะ ไม่เข้าใจเลยอะไรอ่ะนี่กันเนี่ย เดี๋ยวหน้ากูบังใช่ไหมนี่แม่งมีให้เลือกเลยเว้ยกูใช้บริการอะไร เอาเนี่ยผมจะทำเนี่ยครับ spin 80 วอลเพราะว่าเร็วดีครับไม่ต้องไปรอฟาร์มผมอยากให้เข้าดีผมด้วย เฮ้ยนี่ไงทุกคนมันตอบมาละ ตอนแรกครับมีให้บริการครับ spin เหรอครับ ครับผมอันนี้ผมมันไม่รู้นะครับว่าผมเป็นใครเพราะว่าหน้าเฟซผมมันไม่ได้เขียนเอ้ยมันเขียนว่าแหละแต่มันน่าจะไม่รู้จักผมแหละ เพราะผมก็ไม่ค่อยได้แจก Facebook ไปใน อันนี้นะครับในช่องนะฮะ เฮ้ยทำไมมาส่งเบอร์มันเร็วจังวะคุณผู้ชม ผมยังไม่พูดคำทำเพลอะไรเลยมันส่งเบอร์มาแล้วผมยังไม่ทันทำอะไรดียังไม่ทันพูดคุยอะไรเลยมันเอาเบอร์มาแล้วอะว่าผมจะลองโอนไหมครับ80 บาทเลยนะ หาโคตรยาก80 บาทเศรษฐกิจโควิดด้วย ก็อย่าลืมครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าผมโดนเกรียนก็ตามเคยครับไปลุมนะครับทัวร์ลงเพจมันเลย แต่ถ้าผมไม่โดนเกรียนก็ไปซื้อตามกันได้นะครับผมไม่รู้ว่า ID Blox Fruits ราคาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
มึงไม่ใช่เจ้าของโทรศัพท์
เอาไอ้เหี้ยมันจำหน้ากูไม่ได้หรือไงวะเนี่ยเดี๋ยวโอนครับ80 บาทครับคุณผู้ชมแพงนะถือว่าแพงนะครับผม80 บาท นี่นะผมโอนเรียบร้อย80 บาทเห็นปะ นี่ครับผมต้องส่งสลิปให้มันด้วยใช่ไหมเนี่ยโอ้ยกูจะโดนเกรียนไหมเนี่ยแล้วกูโอนไปแล้วด้วยเที่ยวโดนเกรียนมาทุกคน อ่ะ ส่งให้มันละเขาตอบกลับมาว่าสักครู่นะครับ เนี่ยผมกลัวตรงนี้แหละไอ้สักครู่แล้วเนี่ยกลัวมัน
โอ้ของแท้ตัวนี้
เอาเงินไป กูว่าแล้วทุกคนคือ80 บาทกับ ID Blox Fruits ซึ่งกูไม่รู้ว่ามันโหดหรือเปล่าแล้วดูมันทำกับกูดิดูไอ้เรื่องพิมพ์แผลบๆได้ เอาแล้วกูจะไป report เพจยังไงวะเนี่ย นี่นะครับทุกคนไอเพจเวนี่นะครับ ดูแล้วมันตั้งแคปชั่นคามุยแล้วไงไม่หนีแล้วกัน มึงบิดตังกูไปแล้ว80 วอไอ้เฮียมันบล็อกผมยังวะเนี่ยคุณผู้ชมเอา มันส่งนิ้วไม่ได้ด้วยมันเป็นเพจอ่ะ เฮ้ยกูโดนจริงไหมเนี่ย เฮ้ย ประจานนะครับ อะไรวะ ตัวจอครับเป็นมือสปินมาแล้ว ID ไก่ตันของตัน ฮะคืออะไรวะคุณผู้ชม คือผมได้ ID ที่เป็น ID ไก่แต่ของตันงี้เหรอแล้วสรุปมันไก่ไหมวะเอารหัสเลย เอามาครับเอ้ยหรือว่ามันไปเห็นหน้าเฟซผมป่าวะคุณผู้ชม มันเลยส่งมา ไม่รู้นะแล้วมันก็ไม่รู้ว่าเห็นหน้าเฟซผมหรือเปล่านะครับว่า ไม่รู้ว่ามันรู้จักผมหรือเปล่าวะ หยอกหยอกคามุยผมไม่ค่อยเชื่อแล้วว่ะคุณผู้ชมว่าไม่เห็นเฟซผมหรือเปล่าวะหรือว่ามันแบบหรือแบบ มันแบบแค่แกล้งนะครับตามแคปชั่นเพจมันอะคามุยแล้วไงไม่หนีแล้วกัน เอ้ากูไม่ให้มึงหรอกไอ้โง่ ไอ้เหี้ยคุณผู้ชมดูมาเอาอีกแล้วเอายังไง ครับผมปะ จานนะครับ อันนี้รหัสหรือเปล่าวะ ให้ดูดิ RG เกมคุง ผมไปคามุยเอารหัสมาครับเย้ ไอ้เหี้ย ไปคามุยเอารหัสมา เฮ้ยพูดได้คุณผู้ชม เอาว่ะไม่ได้คามุยโกงอ่ะไปคามุยเอารหัสมาว่ะเย้เนี่ยลองเฮียเพิ่มแม่งแผนซ้อนแผนให้รหัสมาแต่รหัสเขาไม่ได้อะไรเงี้ยเฮ้ยเขาได้ว่ะ เฮ้ยดูดิแล้วของอ่ะ ของตันยิงวะอันนี้คือผมไม่เคยเล่น Blox Fruits นะครับทุกคนก็ถ้าของอะไรผมไม่รู้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคือผมไม่เคยเล่น Blox Fruits นะครับ เคยแหละแต่ว่าผมไม่ได้เล่น Blox Fruits บ่อยนะครับ ก็ทุกคนคุณผู้ชมเคยดูนะครับเขาบอกว่าไก่ตันของตันอ่ะ คุณผู้ชมช่วยดูด้วยนะครับว่ามันตันจริงหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่น Blox Fruits บ่อยนะ มาครับทุกคน ให้เราดูเดี๋ยวมาดูนะครับว่าไก่ตันของตันจริงหรือเปล่า เฮ้ยเวลตันว่ะส่วน ID อ่ะผมไม่รู้นะว่า ID ตันหรือเปล่า แล้วของพวกเนี้ย เรามาดูยังไงวะทุกคน ผมเล่นได้เป็นอ่ะ ผมต้องไปดูตรงไหนวะ เย้แต่ก็ถือว่ามีดาบอยู่รู้ด้วยนะครับผมเห็นได้อยู่รู้ไม่กี่ผ่านนะ เฮ้ยผลสั่นด้วยว่ะ เย้ผลสั่นด้วย เฮ้ยมาอยู่นะคุณผู้ชม โอเคครับเอาเป็นว่าร้านนี้นะครับผมไม่โดนบิดตังค์นะครับเอาเป็นว่าแค่ไม่โดนบิดตังค์ก็พอนะครับใครที่อยากมาตำก็มาตำกันได้นะครับไอ้ร้านเมื่อกี้ไอ้คามุยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ หรือว่าถ้าใครโดนเกรียน น่ะ เรื่องของคุณครับอันนี้ผมไม่ได้โปรโมทร้านนะ คือ ใครอยากมาตามผมนะครับหรือว่าอยากมาลองเสียงตามผม ก็มาซื้อกันได้นะครับไอ้ร้านคามุย ก็เอาว่า รหัสนี้นะครับที่ผมได้มาเดี๋ยวผมจะแจกเลยนะครับใครที่ย้อนกลับไปดูที่ผมเอาไปเลยนะครับรหัสนี้แล้วจะคิดเอาไปผมไม่เปลี่ยนรหัสนะครับเอาไปอันนี้กันได้เลยเอาไปเล่นกันได้เลยนะครับใครเร็วใครได้นะหลังจากคลิปนี้หลุดไปใครเร็วใครได้นะครับก็รหัสนี้เอาไปเลยครับผมให้ไปเลยเพราะว่าผมไม่ได้เล่น Blox Fruits อยู่แล้วไง รหัสนี้ผมให้คนที่ดูไปเลยครับใครเร็วใครได้ใส่รหัสเอาไปเลยนะครับผม โอเคก็ ถือว่าโดนบิดไหมก็เกือบโดนบิดนะ กูเกือบโดนบิดอ่ะ ก็ดีครับที่เขาแบบไม่ได้คามุยหนีครับแต่ว่าเขาคามุยไปเอารหัสโอเคครับเอาก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับก็ ใครนะครับอยากไปซื้อก็ไปลองซื้อก็ได้ครับ80 บาทได้รหัสมาก็คุ้มไหมก็คุ้มอยู่นะมีตั้งดาบอยู่รู้เลย โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าของบ๊ายบายก็ ไม่อยากมี EP 3แล้วว่ะหรือว่าถ้าใครอยากให้มี EP 3ขอคลิปนี้ 1,000 ไลค์เดี๋ยวจะมี EP 3แต่คงไม่เร็วๆนี้เพราะว่าแม่งเปลือง ทำคอนเทนต์แบบนี้มันเปลืองคุณผู้ชมมันเปลืองตังค์มันเสี่ยงโดนโกงด้วยมันเสี่ยงเสียตังค์ด้วยไงโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าของบ๊ายบายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ จะได้ เป็นกำลังใจนะครับคือกูเสียวมากเลยไงแต่โชคดีนะครับที่2 part เรายังไม่โดนโกงเลยครับไม่รู้จะไปโดนโกง part ไหนโอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับหรือคลิปหน้าก็ ไม่รู้ว่าตอนไหนจะมีคลิปหน้าอีกครับโอเคไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับบ๊ายบาย see you again later
เขาจะพูดอะไรแค่ไปสนให้เขาพูดไปในใจฉันมีเพียงแต่เธอเท่านั้น Let 'em say, let 'em say, let 'em say เขาจะพูดอะไรไม่ต้องสนไม่ต้องใส่ใจ